อ๋อเอาใหม่นะคะ วันนี้อลิสจะมาสอนท่าอะไรคะ
ตีลังกาโยคะค่ะ
อ่ะงั้นมาเริ่มเลยค่ะ นั่งแบบนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
แล้วก็หนึ่งสองสามอู้ อื้อหือตัวอ่อนมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็หนูเรียนบัลเล่ต์มาเยอะ
อืม
หนูก็เลยตัวอ่อน
อืมมีท่าไหนอีก
ต่อไป เป็นท่ากาขา
ท่าก้าวขา
แล้วก็อย่างนี้
ทางนี้ แล้วไงต่อคะ ต้องหงายท้องอีกไหมเนี่ย หันหน้ามาทางนี้ไม่ได้หรอคะ
ไม่ได้
โอ้โห
เยอะไหม
ขาตึงๆไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้
ตึงได้ข้างหนึ่ง อ๋อแบบนี้ อืม อือหือ เก่งมากค่ะ
แต่ว่าหนูเอาถึงเข่าไม่ได้ เพื่อนบัลเล่เอาถึงเข่าได้เพราะ
อ๋อ
ว่าตัว
โอ
หนึ่งสอง้สามสี่แต่ว่าต้องยกเข่า
อ๋อ
หน่อยหนึ่ง
อ๋อไม่เป็นไร
หนูถึงจะทำได้ หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่ะก็ก็ค่อยๆตึงเข่าตัวเองสิคะ อ่าใหม่สิ
หนึ่งสองสามสี่ห้า เอาแค่ห้ารอบค่ะ
เออ อ๋อ <laughs> นับหนึ่งถึงห้า
ต่อไปท่าอะไรอีกนะ
ต้องหันหน้ามาทางนี้สิคะ
ขอคิดหันหลังก่อนได้ไหม
อ๋อ คิดออกแล้วหันหน้ามานะคะ
เรามาเล่นตีลังกาโยคะอีกรอบนึงค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ
ต่อไปเอาด้านนี้
อ่า
แล้วก็ตีลังกาหนึ่งสอง
อึ๊บ โอ้โห ค้างไว้เหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อ
หนูจะค้างไว้ให้นานเลยค่ะ
อ๋อ กอดเข่ายกขา โอ้โห
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสอง
โอ้โห
หนูรอได้ถึงสิบสองเลยค่ะ
อืม เก่งมากเลยค่ะ
เยอะมาก นานมาก
อ่า โอเคแค่นี้ก่อนนะคะ
เลยใช่ไหม ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย